เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านได้เลือกกันนะครับ หลังนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ สไตล์บ้านสวนครับ เนื้อที่ 144 ตารางวา ตัวบ้านมี 3 ห้องนอนนะครับ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว มีทุเรียนด้วยนะครับ ให้ผลผลิตเรียบร้อยนะครับ มีทุเรียนเป็นของตัวเอง 2 ต้นนะครับ ก็กินกันแบบเหลือๆนะครับ 2 ต้นนี้ก็กินกันไม่หมดแล้วนะครับ ตัวที่ดินห่างจากอำเภอท่าใหม่ 3-4 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ จังหวัดจันทบุรีครับ ห่างลาดยาง 50 เมตรนะครับ ใกล้กับตลาดหอนาฬิกาท่าใหม่นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 1,490,000 บาทครับ บ้านเดี่ยวพร้อมที่ดิน 144 ตารางวา มีทุเรียนแถมให้ 2 ต้นนะครับ ตัวบ้านก็สภาพดีครับ ไม่แตกร้าวไม่ทรุดโทรม ทำความสะอาดนิดหน่อย รีโนเวทหน่อยเข้าอยู่ได้เลยนะครับ บรรยากาศรอบบ้านนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ ก็ติดต่อกันโดยตรงได้เลย เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ